นุ่ม มีดบาดเขามันนุ่มคือหยังนี่นะ สวยงามมาก
พูดแล้ว โอ้ เนื้อขึ้นแน่นแต่ว่า
สวัสดีมากครับผม มื้อนี้ก็มาอีกแล้วครับ ตัดอีกแล้วนะครับ เป็นเมลอนสายพันธุ์แสนหวานเนาะ กับผสมเกสร มันเกินแล้วละ ตอนนี้มันก็ประมาณเป็น 40 45 มื้อแล้ว แต่ว่าอายุเข้มเขาสิอยู่ประมาณ 38 ถึง 42 มื้อ แล้วนี่ก็เกินมาหลายแล้วล่ะนะครับ ก็อิหยังก็เริ่มเหี่ยวไปเบิดแล้วนะครับ มันแก่เต็มที่แล้ว ก็สิลองเอาไปเทสเบิ่งนะครับ อยากให้เบิ่งหน่วยมันว่ามันเป็นจั่งใดครับ นี่ แสนหวาน นี่ พันธุ์ไทยนะ แสนหวานยังลายสวยนะครับ ลายแบบแน่นอนแฮง แล้วก็เชฟลูกก็โอเคเลย เชฟลูกค่อนข้างที่จะสวยเลยครับ มื้อนี้ก็สิตัดแล้ว มื้อนี้วันที่ 7 เนาะ 7 มกรา 64 ครับ ผสมเกสรประมาณวันที่ 24 เนี่ย หลอดสีชมพู 23 24 ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 40 กว่ามื้อละ เดี๋ยวมันจะสุกโพดนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวมันจะสุกโพด เบิ่งสังเกตจั่งใดครับ เบิ่งนี่ครับ นี่ มันแตกเห็นบ่ นี่ครับ ห้อยนี่ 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 มันแตกตรงขั่วมันนี่ แต่เบิ่งก้นมันเดิน เขาเอิ้นเดินลายปวกหรือบ่นะครับ อึ๊บ นี่ มีแตกแล้วครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ ถ้ามันบ่ทันสุกมันสิบ่มีแตกครับ นี่แตกน้อยๆ น้อยๆ นี่นะ โอ้ย นี่ เบิ่งว่ามันสิหวานคือซื่อบ่ แสนหวานเนาะ แต่ว่าถ้าลายชัดปานนี้ก็บ่น่ามีปัญหาเรื่องความหวานนะครับ ผมปลูกอินทรีย์เนาะ 13 14 บิก ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะครับ กินได้กำลังดีเลย คือบ่หวานแฮงมากเกินไปนะครับ แต่ก็หวานนะครับ ลองตัดเบิ่ง เดี๋ยว ถือกล้องผู้เดียว กล้องกับมือถือนี่แหละ ขั่วเหนียวขนาดนี่ตัดเรียบร้อย เดี๋ยวผมอาจจะวางไว้จักคืนหรือว่า2 คืนซะก่อนเนาะครับเนาะ จั่งมาซิมว่าแสนหวานหน่วยนี้ สิแซ่บบ่ หวานบ่แล้วก็ มันมีอยู่แค่3หน่วยครับจองไปแล้วเบิดไปแล้วครับหน่วยนี้ก็ เป็นเนื้อสีส้มนอนก็เลยเอาไว้เทสหน่วยหนึ่งนะครับ ไว้เทสหน่วยหนึ่ง อาจจะมี ดำๆเดิมๆแน่นะครับธรรมดาครับอินทรีย์กับแนวนี้แหละครับ ปุ๋ยอินทรีย์ครับนี่ครับถึงที่อยู่ในโรงเรือนก็ยังมีแมลงอยู่ พยายามป้องกันสุดขีดแล้วก็ ยังมีเพลี้ยมีหยังหลายนะครับ ใส่กำลังดีนะครับกำลังดีเลยหน่วยบ่ใหญ่แห้งครับ น่าจะอยู่ประมาณโลกว่าๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะถึงโลครึ่งบ่นะครับเดี๋ยวไปสั่งแล้วก็ อีก จังไปเบิ่งกันว่ามันเนื้อมันสิสวยบ่แซ่บบ่เนาะครับเนาะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ระวังมือเจ้าของ
มันมืด
แสนหวานเด้อลูก
โอ้ หวานมาเนาะ
อย่าเครื่องเออนั่นน่ะปลาแบบผมผ่าน
หวานมันก็บอกเป็นเว้ย
โอ้ย
งานแน่นมากบ่เอ้ยบ่แน่
เออสั่ง ออกแล้ววะ เนี่ยมันนุ่มอยู่ไหม
นุ่ม มีดบายเขามันนุ่มคือหยังนี่นะสวยงามมาก
พูดแล้ว โอ้เนื้อขึ้นแน่นแต่ว่า ลองซิมมึงไป เออเคี่ยวออก
หน่วยแรกวันนี้สีนี่
เออมาแหละซีม
พันธุ์หยังกับตัวนี้
แสน
แสนหวานนะแสนหวานแสนหวาน
แสนหวานเนาะสมชื่อบ่เนาะ
เอาของเบิดยังไงยังไง
เฮ้ยอันนี้เห็นไหมหง
เออเอาใส่มันออกเออ
แม่ว่าบ่ให้เอาออกมันจะ
บ่มันก็มีใส่หมายถึงว่าบ่ตัดอันนี้ออก
เออบ่ตัดอันขอบมันนี่บ่ออก
เออ กินหงในยังยัง
โอ้มันร้อนใหญ่โพดคือว่า
เออ ยังกรอบอยู่
มันก็บ่วิดมีดเป็นตะกรอบอยู่
ฟังเสียงกรอบ
มันต้องนุ่มนะถึงจะพัน
อ้าวซิมเบิ่งบัดนี้
แม่ตัวซิม
บ่ ซิมตอนไหนเด้อเฮา
หวานมันเนาะ มันคือยังบ่ทันแก่บ่วะไม่ใช่นะ ต้องแก่กว่านี้นะ
แนมกล่องแนมกล่อง
เป็นอะไรบ่ต้องแนมกันเลยหรอ
หวานแซ่บ
เอาความจริงแฮะ
อีหลีความจริงนุ่มเลยแซ่บ
นุ่มยังคือกรอบอยู่
อ้อม
แสนหวานสมเสือ
น่ะ เทียมมึงซื้อบ่เติมน่ะ
อืม
จะแม่นดีกว่า ที่กอก็บ่แม่นนะ
อ่า
ผมว่า
นุ่มเจียวเลย
ต้องหวานกว่านี้จังสิ
บ่โอ้ยหวานแล้วจำ
เดี๋ยวก่อน บ่ปานใดเด้ ผมว่าอีหลี ต้องหวานกว่านี้
กินเบิ่งตา มันว่าเอาหวานกว่านี้เจ้าของ
แต่ว่า
ซื้อกินบ่ได้หวานส่ำนี้เด้อ
ความรู้สึกจักบิกพอ
13 14 พุ้นนะ
พุ้นนะ พากินอีกไหม
13 เนาะ 13 ได้แน่นอน
หอมหอม
หอม
โอ้ย 15 15 บิกครับพี่น้อง
บ่หวานครับ
15 บิก หวานตัวนอน 15
15 มันเบิ่งสุดยอดแล้ว
15 บิก เบิ่ง เบิ่ง ถ่าย เอา พากินอีก เออ หวานอีหลี สมชื่อตัวละ
มันเยอะๆ วะ
มี เขาจองหมดแล้ว มีสามหน่วย นี่ นี่ นี่
โอ้ย กินมาขึ้นก็ได้นะ
ข้อยกินบ่แข็งยังวะ
กินนะ
ข้อยก็เงือดบ่อีหลีทุกอย่างเลย ข้อยกินเบิ่งเด้อ
ยกเว้นข้าว
ข้อยเป็นอีหยัง มันเป็นอีหยัง นี่ ข้อยก็ซ่อมเบิ่งเจ้าของอยู่ ข้อยก็บ่ได้ซีเรียสดอกว่า ข้อยแปลกจังบ่ ข้อยไป เห็นบ่ เจ้าซ่อมเบิ่งบ่ ข้อยไปเป็นการเป็นงาน ข้อยสิบ่ได้กิน ข้อยกินน่ะมันแค้นอยากอาย ย้านอยากอายคนนะ น้ำนี่มันจะแล่นกลับขึ้นมาอีหลีเด้ บ่ได้เว้า
ขนาดกินน้ำเนาะ
หึ
ขนาดกินน้ำมา
เออ มันแค้นจะลอยจะลอยแล้วไปกินน้ำมันเจี๊ยกกลับขึ้นมาเลย
แสนหวานสมชื่อขนาดใด
จังว่าข่อยอัน
15
เห็นบ่ ไปการไปงานผู้ใดก็ว่า โอ๊ย มันจะกินข้าวหน่อยเนาะ เขาว่า ตะกี้มันก็บ่ปานใด เดี๋ยวนี้
คำสองคำเนี่ยมันสิเป็นคำแรก
คำแรกสองสามคำไป
โม่ไปบัดนี้ เอากิน กินโลด กิน นี่ ให้พ่อกับแม่กิน แล้วกินทุกพันธุ์เหลือโยโคบุ เหลือโยโคบุ บ่ทันได้อันทดลอง เพราะบ่ทันถึงมือมัน ถือว่าผ่านนะ แสนหวานหน่วยนี้ จริงๆ ต้องบ่มไปอีกนะ มันจังสินุ่มกว่านี้ นี่ก็ถือว่า
ปิ้งก็หลาย เปลือกก็บ่หนาเนาะ
ใส่นิดเดียวเอง จริงๆ สีมันส้มกว่านี้เด้ ในกล้องมันไฟมันแฮงเนาะพ่อเนาะ
กล้องเจ้านั้นบ่งาม กล้องพ่อน่ะงาม กล้องแม่กล้องอีเนมก็งาม
สีมันส้มกว่านี้ กว่าที่เฮาเห็นเด้ ในกล่องเนาะ
เนี่ย ตัวนี้มัน
มันแสง
สีจาง
เออ นี่
นี่ นี่มันคนละสี
ทางนี้จังสิเห็น เห็นแบบเนื้อจริง จริงๆ เนื้อมันสีสวยเลยแหละ สีได้เลยแหละ
เอาพอ
เอากิน กินบัดนี้ กิน กิน เศร้าๆ คลิปนี้ พอกินบัด <laughs> ประสบความสำเร็จแล้ว 15 บิกก็โอเคแล้วครับ